การศึกษาวิธีการระบายสีอะคริลิก ภาพเขียนทิวทัศน์ จินตภาพแห่งธรรมชาติ อาจารย์อิศเรศ วงศ์สิน ที่มาและเหตุผล เป็นภาพเขียนทิวทัศน์จากจินตนาการที่ได้เก็บเกี่ยวอารมณ์ ความรู้สึกของบรรยากาศบ้านเกิดของอาจารย์อิศเรศ วงศ์สิน อยู่อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย ซึ่งมีความใกล้ชิดกับธรรมชาติอยู่แล้ว อีกทั้งได้มีโอกาสสัมผัสกับธรรมชาติโดยตรงตั้งแต่เด็ก เพราะวิถีชีวิตตอนเด็กๆ ได้เห็นทิวทัศน์ธรรมชาติจริง มาสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ โดยใช้เทคนิคสีอะคริลิกมาถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึก บรรยากาศนุ่มเบาสบายและอบอุ่น รวมถึงบรรยากาศที่ชุ่มชื้นและร่มเย็น ซึ่งเราสามารถสัมผัสได้เมื่อยืนอยู่ตรงหน้า จุดประสงค์ของการวิจัย 1. เพื่อศึกษาผลงานอาจารย์อิศเรศ วงศ์สิน 2. เพื่อการศึกษาเทคนิคการระบายสีอะคริลิก และการใช้เทคนิคพู่กันแบนและพู่กันกลม 3. เพื่อศึกษาภาพบรรยากาศทิวทัศน์ทางธรรมชาติที่เกิดจากจินตนาการ 4. เพื่อศึกษาสีแสงเงาอารมณ์ความรู้สึกของภาพ 5. เพื่อศึกษาการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ ศิลปินที่เกี่ยวข้อง อาจารย์อิศเรศ วงศ์สิน เกิดเมื่อวันที่ 28 มกราคม พ.ศ. 2520 เคยศึกษาโรงเรียนพานวิทยาคม เคยศึกษาจิตรกรรมสากลที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงราย ศูนย์กลางสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล ศิลปินผู้สร้างสรรค์ความงามและสุนทรีย์ ผ่านประสบการณ์และความรู้สึกออกมาเป็นงานศิลปะ และเป็นเวลากว่า 30 ปีที่ยังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์ผลงาน และรักที่จะเขียนภาพทิวทัศน์ธรรมชาติผ่านจินตนาการที่ตนเองรู้สึก และต้องการที่จะถ่ายทอดมันออกไปให้คนอื่นได้สัมผัสรับรู้สิ่งนั้น แนวคิด อาจารย์อิศเรศ วงศ์สิน ธรรมชาติสอนเราทุกๆ อย่าง และเราก็ได้เรียนรู้หลายๆ สิ่งจากธรรมชาติ แท้ที่จริงธรรมะกับธรรมชาติล้วนมีหลักการร่วมกันอยู่ ยิ่งได้เข้ามาศึกษาและปฏิบัติธรรมถึงเข้าใจธรรมชาติมากขึ้น ธรรมะ ทำให้เราเห็นธรรมชาติภายนอกและสะท้อนให้เราเห็นธรรมชาติที่อยู่ภายในจิตใจของเรา ธรรมชาติดำรงอยู่ได้ด้วยหลักธรรมของธรรมชาติเป็นหลักแห่งความจริง เกิดขึ้นตั้งอยู่ และสุดท้ายก็เสื่อมและดับไป ในใจเราก็เช่นกันทุกๆ อย่างที่เกิดขึ้นในใจเราก็เป็นเช่นนั้น 5 คุณสมบัติของสีอะคริลิกของอาจารย์อิศเรศ วงศ์สิน 1 ผสมน้ำล้างด้วยน้ำ 2 แห้งแล้วแห้งเลย เหมือนสีน้ำมัน 3 แห้งเร็ว 4 แห้งแล้วสี drop ไม่สดเหมือนตอนเปียก 5 สีโปร่งบางไม่ทึบ เทคนิควิธีทำงานของอาจารย์อิศเรศ วงศ์สิน 1 การระบายสีอะคริลิก หรือการเกลี่ยสีลงพื้นหลังบนผ้าใบ ซึ่งต้องใช้พู่กันขนาดใหญ่ทาให้เรียบก่อน สีจะมีโทนร้อนและโทนเย็นตามรูปทิวทัศน์ที่เราจะวาด 2 รอสีให้แห้ง 3 เพิ่มสีให้เข้มขึ้นตามรูปทิวทัศน์ที่เด่นชัด 4 วาดรูปด้วยพู่กันกลมขนาดเล็ก และเพิ่มสีและแสงไปทีละชั้น เช่น ภูเขา พระอาทิตย์ บ่อน้ำ 5 การป้ายสีพู่กันแบน เช่น ดอกไม้ 6 การเก็บรายละเอียดของภาพให้เสร็จสมบูรณ์ ผลงานของอาจารย์อิศเรศ วงศ์สิน ภาพวาดทิวทัศน์ดอกไม้บนภูเขา ผลงานของผู้วิจัยสเก็ตภาพ ภาพทิวทัศน์สวนสาธารณะประปา ตำบลนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม ภาพทิวทัศน์ชลประทานตำบลห้วยม่วง จังหวัดนครปฐม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ